ภาพ ที่ที่นึกไม่ถึงดีกว่า เพราะเป็นยาที่มีคุณภาพเหมือนกับ ถ้าจะพูดถึงแบบคนโบราณเขาบอกว่าเหมือนยาวิเศษ เพราะคนที่เป็นหนักๆนะครับหนักๆที่รักษาที่ไหนไม่หายเนี่ยมากินแล้วส่วนใหญ่จะหายนะครับเพียงแต่อันนี้ต้องฟังให้ดีนะครับเพียงแต่ท่านท่านต้องรู้จักใช้ใช้ให้ถูกต้องนะครับ ต้องใช้ให้ถูกต้องครับยาทุกอย่างในโลกนะครับมันจะมีข้อดีของมันว่าเนี่ยผมอยากจะเรียนให้ทราบเลยว่า ไม่มีผลเสียต่อร่างกายนะไม่มีสะสมจำไว้เลย ปัจจุบันนี้นะครับมีคนรุ่นใหม่เนี่ยชอบถามว่ากินแล้วสะสมไหมอันเนี้ยไม่มีสะสม ถ้าเป็นพวกรากไม้ใบไม้นะครับนะครับหรือเปลือกไม้ต่างๆเนี่ยไม่มีสะสมไม่มีผลเสียที่อันตรายร้ายแรงใดๆทั้งสิ้น ต้องจำไว้พวกพวกเหล่านี้ไม่มีที่เป็นหมอเนี่ยนะครับเขารู้จักวิธีใช้นะครับรู้จักวิธีใช้สารเหล่านั้นเมื่อรู้จักวิธีใช้ผลเสียก็น้อย หรือเรียกว่าแทบจะไม่มีนะครับสารเหล่านี้ของชาติเกิดจากถ้าที่ยาที่ทำจากสมุนไพรแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเป็นของบริษัทอื่นก็ไม่มีเหมือนกันอยากผมอยากจะเรียนให้ทราบว่าเวลาเราเวลาคนที่เขามีความรู้จริงๆนะครับเขาทำถูกต้องนะนะครับเขาทำรู้ถูกต้องแล้วเรารู้จักนำไปรักษาโรคโรคให้ถูกกับยานะครับผมบอกง่ายๆยาสมุนไพรทุกตัวไม่แพ้ยาฝรั่งไม่แพ้หรอกครับผมเองเนี่ยเป็นหมอสมุนไพรมาห้าสิบปีและแต่ละครั้งที่ผมรักษาโรคนี่อยากจะเรียนให้ทราบเลยว่าเป็นโรคที่ผ่านการรักษามาหมอผ่านการรักษาจากหมอทั่วไปแล้วไม่ว่าแผนปัจจุบันนะครับแผนโบราณนะครับนะฮะผ่านมาหมดแล้วไม่คือพูดง่ายๆเขาไม่มีทางหายแล้วครับเขาถึงจะไปหาหมอเส็งนะครับทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะคนเป็นใหม่ๆไม่อยากมีไม่อยากมีใครไปหาหมอเส็งหรอกเพราะมันแพงและแพงมากเลยบอกง่ายๆแพงแต่ของผมแพงนะครับแต่ผมประกันนะครับเวลารักษาคนประกันว่าคุณต้องดีขึ้นบางครั้งผมดูคนไข้เนี่ยผมรู้เลยว่าอันเนี้ยไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์ผมจะบอกคุณเอาเงี้ยหายสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์เอาไหมถ้าเอาเราจะรักษาให้ถ้าไม่เอาเราไม่รักษานะครับเราจะมีการสัญญาไว้ล่วงหน้านะครับการเป็นหมอนะครับคนที่เป็นหมอต้องรู้ความสามารถของเราเองว่าเราเนี่ยมีความสามารถรักษาโรคอะไรได้บ้างโรคของคนเรานะมีสารพัดนะครับ คนเราเกิดมาต้องมีวัน เกิดได้ดับได้เป็นเรื่องธรรมชาติ ในโลกนี้นะครับไม่มีอะไรที่จะมาชนะธรรมชาติได้ คนเราไม่ว่าจะมีความสามารถเก่งกล้าแค่ไหนนะครับเชื่อไหมสมัยก่อนโรคโรคปอดเนี่ยใช่ไหม คนเป็นนะตายลูกเดียวไม่ต้องถาม พอคนเราปราบโรคปอดได้ปุ๊บนะโรคอื่นมาละมะเร็งตามมาเลยเห็นไหม ผมต่อให้ปราบมะเร็งได้อีกโรคอื่นจะตามมาเรื่อยๆเพราะมันเป็นวัฏจักรของคน เป็นวัฏจักรของคนนะครับต้องจำไว้ตรงนี้ไว้นะครับนะครับเพราะฉะนั้นการรักษาโรคเนี่ยเพียงแต่ว่าถ้าท่านป่วยเราก็รักษาให้ดีขึ้นนะครับหรือหายคำว่าหายตัวเนี่ยไม่ใช่หมายถึงหายตลอดชีวิต บางคนเขาจะกินยาหายตลอดชีวิตไม่มีนะครับอะไรที่เรารักษาได้ หายได้ก็ย่อมเกิดมาได้อีกต้องจำตรงนี้ไว้เลย นะครับนะครับและคนทำสมุนไพรด้วยกันเนี่ยมีเยอะมาก เยอะมากและอยากอยากจะเรียนให้ทราบว่าการเป็นหมอสมุนไพรไม่ใช่ง่ายนะครับ หมอปัจจุบันเรียนแค่สี่ปีนะ แล้วก็ไปไปเป็นหมอฝึกหัดสักปีสองปีก็ออกมาเป็นหมอได้นะครับ หมอสมุนไพรเนี่ยคุณเรียนสี่ปีเป็นหมอไม่ได้นะครับ สิบปีก็ยังเป็นหมอไม่ได้นะครับ ยิ่งสมัยที่ให้เรียนห้าสิบปีก็ไม่มีทางเป็นหมอหมอสมุนไพร ไพรได้ เพราะทำไมเพราะหมอที่หมอที่จะให้เราเนี่ยฝึกหัดเราเนี่ยมันไม่มี ไม่มีนะครับเดี๋ยวนี้การเรียนสมุนไพรเรียนจากหนังสือ พูดง่ายๆอาจารย์ที่องค์คนออกมาเนี่ยคือพูดตามหนังสือ พูดตามหนังสือบางทีคนสอนเองเนี่ยเชื่อไหมสอนได้แต่เวลาให้รักษาโรคโรค โรครักษาไม่เป็นหรอกผมหมายถึงหมอที่เรียนสมุนไพรนะ ไม่เป็นหรอกครับ สมุนไพรเนี่ยใช้ยากมาก ผมเองไม่ผมไม่ใช่คุยนะ ผมเองเนี่ยเป็นเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากๆเรื่องรักษาโรค เรื่องสมุนไพรเนี่ยผมพูดจริงๆนะว่าผมเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากๆนะครับเพราะคนเป็นหมอเนี่ยต้องมีพรสวรรค์ต้องมีประสบการณ์ คุณจะเป็นหมอที่ดี คุณต้องเคยเห็น นะเคยเห็นอาจารย์ที่สอนคุณหรือคนคนที่คุณไปคุณไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์อะไรกันแล้วแต่ต้องรักษาให้คุณดูก่อน ว่าเวลามีโรคภัยต่างๆมาเนี่ยอาจารย์เรารักษาแล้วหายนั่นนะครับคือเราต้องจำไว้ ต้องจำไว้และต้องเห็นเราต้องเห็นหรือต้องเห็นผ่านตามาเป็นร้อยๆลายเราถึงจึงแน่ใจได้ว่าอ๋อโรคนี้นะโรคปอดนะใช้สมุนไพรสมุนไพรอะไรบ้างหายเราก็ต้องจำไว้ไม่ใช่เห็นคนเดียวแล้วก็ว่าใช้ได้เลยไม่ใช่นะครับต้องเห็นเป็นประจำ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นสมัยนี้นะการเป็นหมอสมุนไพรต้องบอกก่อนว่าผมถ้าถามผมนะ ผมยอมรับว่า หาดียากละยากมากๆเพราะตัวแบบอย่างไม่มี และการที่บางคนอยากเรียนสมุนไพรนะครับแล้วก็เรียนไปไปทำอาชีพอื่นบ้างเนี่ยไม่มีทางประสบความสำเร็จ เพราะเวลาเรียนสมุนไพรเนี่ยคุณเรียนปุ๊บคุณต้องอยู่กับมันเลย ต้องอยู่มันทั้งวันทั้งคืนน่ะ เวลามีใครมารักษาโรคเราต้องคอยดู เวลาจะทำยาให้ถูกต้องนะครับอาจารย์ต้องคอยสอน วิธีทำยาก็สำคัญนะครับ วิธีทำยาเนี่ยสำคัญมาก สัดส่วนก็สำคัญมาก ทุกอย่างเนี่ยจะมีมีความสำคัญหมด แต่แม้แต่ความสะอาดก็สำคัญมาก นะครับ เพราะฉะนั้นการทำสมุนไพรนี่ ไม่ใช่เรานึกจะทำก็ทำออกมา หรือไปดูตำรามีตำราไปเขาบอกว่าเนี่ยสรรพคุณนี่แก้อย่างนั้นแก้อย่างนี้แล้วเราก็ทำมาใช้ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่มากๆเลย แม้แต่เนี่ย เนี่ย เวลาเราไปขออนุญาตเนี่ยสรรพคุณให้มาเนี่ยก็ไม่ถูกต้องนะครับ ถูกต้องไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบางทีผมทำยาอยู่ยังโมโหเลย อยากจะถามคำถามเนี่ยในเนี่ยมีคนขมิ้นชัน คนกินขมิ้นชันเยอะไหมยกมือหน่อยเถอะเยอะไหมโอ้เยอะ ผมอยากหาคนค้านสักคนว่าเคยกินขมิ้นชันแล้วดับกลิ่นไม่ได้มีสักคนไหม ยกมือหน่อย ไม่มีเลย อย่างเงี้ยผลมันปรากฏชัด แต่เราไปขอกระทรวงว่าเนี่ยขมิ้นชันหมอเส็งดับกลิ่นได้นะเขาไม่ให้หรอกครับ มานั่งพูดอย่างนี้เดี๋ยวมันเขาได้ยินเดี๋ยวมันจับหมอเส็งโฆษณาเกินความจริงเนี่ย นี่แหละครับก็คือคือคือเหตุอันหนึ่งที่คนอนุญาตเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องอ่านตามตำราเวลาเราจะไปขออนุญาตนะอย่างขมิ้นชันผมทำออกไปนะเวลาคุณขออนุญาตนะเปิดตำราดูเลยตำราเขียนว่าไงอ๋อแก้ท้องอืดท้องเฟ้อช่วยย่อยมันก็ใช่มาอย่างนั้นแหละครับ แล้วมันจะไปทำยาไปแข่งกับต่างประเทศได้ไง การทำยาเนี่ยมันมีการพัฒนา นะครับมีการพัฒนาสรรพคุณบางอย่างเราอยากอย่างดับกลิ่นเนี่ยเป็นยาที่ผมคิดมานาน ผมก็ใช้เวลาเป็นสิบสิบปีพัฒนานะครับ ใช่ไหม คือเราต้องการดับกลิ่นแต่เราเอาสมุนไพรมาพัฒนาให้ขมิ้นชันเนี่ยดับกลิ่นดับพิษอย่างเงี้ยเราก็พัฒนาขึ้นมา ถ้าจะเอาตามสมุนไพรที่เขียนในหนังสือเลยทำมาไม่ต้องขายหรอกแล้วรักษาโรคไม่ได้ด้วย เพราะฉะนั้นเมืองไทยนี่นะครับ ที่แพ้สู้ต่างชาติเขาไม่ได้เนี่ย เมืองยาไทยไม่ออกไปไม่สามารถออกไปสู่ สู่ต่างต่างประเทศได้เนี่ยก็ตรงนี้นะครับ ถ้ารัฐบาลเนี่ยเออเนี่ยผมพูดกับรัฐบาลนะนี่ผมกล้าพูดเลยว่า เอามาพิสูจน์กันหมอเส็งว่าอย่างนี้จริงหรือเท็จ เราพิสูจน์ได้มันมีวิธี นะครับมีวิธีก็เอาคนมาสิครับร้อยหนึ่ง เนี่ยคุณดูทางกระทรวงดูสูตรซะก่อนว่ายาเนี่ยไม่อันตรายเอาให้คนกินเลยร้อยคนไอ้คนเหม็นๆนะครับให้ที่ไม่เหม็นไม่เอาเอาเฉพาะคนเหม็นๆนะเข้ามาแล้วกินดูสิแล้วถามหมอเส็งว่ากินอย่างเงี้ยกี่วันหาย กี่วันได้ผล คนทำเขารู้เขารู้รู้ว่ากินไปเนี่ยกี่วันได้ผล อย่างเงี้ยแล้วเรามาพิสูจน์กันว่าเออสิบคนกินหายกี่คนร้อยคนกินหายกี่คนอย่างนี้นะครับแล้วก็เวลาพันคนกินหายกี่คนแล้วก็มาตรวจสอบอ๋อพันคนนี่หายหายต้องพันห้าร้อยคนอย่างนี้นะให้มันไปเลยเห็นไหม มันหายเกินนะครับ มันหายเกินนะยาผมเนี่ยอย่างนี้ให้มันไปเลยสรรพคุณอย่างเงี้ยถ้ารัฐบาลยอมตรวจสอบตรงนี้นะโอ้โหเมืองไทยเรามียาดีเยอะครับ สู้ไปส่งไปไหนที่ก็ได้ เนี่ยอย่างอย่างยาขมิ้นชันเนี่ยถ้ารัฐบาลยอมยอมรับซะหน่อยว่าดับกลิ่นนะ ขายได้เข้าญี่ปุ่นแล้ว อย่าบอกเลยคนสูบบุหรี่กินเหล้าเยอะพอกินปุ๊บเหล้าบุหรี่กินบุหรี่กินเหล้ารถหายไปหมดคุณว่าขายได้ไหม ขายได้ ขายให้หนักกันนะก็ได้โอ้ยาเนี่ยกินแล้วที่เขาบอกกันนะผมก็ขอยืมคำพูดเขามาใช้หน่อยเนี่ยกินแล้วปีหายเหม็นนะขายได้ไหม ขายได้ไหมถามเออ มันมีที่ไหนเนี่ย ไอเราก็โดนบังคับนี่แหละครับนี่แหละครับโดนบังคับเอาไว้ เนี่ยแหละก็เลยมันเลยทำให้ขาย เลยต้องมานั่งคุยตรงนี้แหละครับนั่งคุยกันคุยกันตรงนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นยาทุกตัวเนี่ยที่ผมทำออกมาเนี่ยเขาบอกว่าไม่วิเศษสุดนะไม่มีทาง ทำไมผมต้องเน้นตรงนี้เพราะผมมีพวกท่านทุกคนเนี่ยเป็นสมาชิก เหมือนญาติพี่น้องของผม ผมอยากให้บริษัทนี้เจริญเติบโตมีชื่อเสียง ผมก็ต้องทำสินค้าดีๆให้ท่านเอาไปสู่คนอื่นเวลาคนอื่นกินแล้วก็ได้ผลมีความเชื่อมั่นต่อพวกเรา แล้วก็สามารถยึดเป็นอาชีพที่ถาวร